141,000 บาท
141,000 บาทนะ
สวยคุณยายสอน ผมบอกคุณยายสอนไม่ต้องไปเอาตัวอื่นแล้ว
กับปอ
A320 141,000 สภาพ 90% ครับยายสอน
พร้อมใช้งานนะครับ
รับรองว่า ราคาหน้าครบของสวยงามมากคุณยายสอนดูเลย
มีไอ้นี่ด้วยมี
สวิงไดเวอร์
สวิงไดเวอร์
เลยนะ
เครื่องเจาะหลุมมีแต่มือ
ใช้งานได้แล้วต้องใช้ได้อย่างสบายใจ ชอบชื่นชอบด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเจตสกีเมื่อกี้พร้อมเทรลเลอร์
มี
เดี๋ยวก่อนอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
นะ
59,700แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
59,700 มีคลิปลงน้ำ
ครับสีเหลืองของ Polaris ตัวนั้น 60,000 รถไถนั่งขับไปดูข้างหน้าแล้วกัน
รถไถนั่งขับปะ
เหลืออีกหน่อยหนึ่ง เครื่องคูโบต้ามีแต่3สูบนะครับ15แรง
ใช่ มี3สูบเครื่องเปล่านะ ปั่นไฟนิวอธิบายปั่นไฟหน่อยน้อง
ปั่นไฟตอนนี้ถ้าพี่อยากได้ไฟ220นะครับมีตัวหนึ่งราคา
อ่ะ
54,000 บาทมีทั้งไฟ 200 และ100โวลต์10
เราไหนๆก็
kVA 54,000 บาทนะครับ
เอาละทีนี้ ผมมาคำถามที่ว่ารถดัมผมขอ present ตัวนี้ตัวเดียว นิวโพสต์ดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆ High Power 6 PS BC 61 เครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะคูโบต้า ขับเคลื่อนล้อแท็กมี dump นะครับ dump ได้นะจ๊ะ บรรทุกได้ 500 กิโล
ที่ผมบอกขยะญี่ปุ่นเมื่อกี้มันมีคนเม้นต์มานะพี่ผมไม่ได้บอกเองนะ
สภาพผมให้
ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นขยะญี่ปุ่นเลยนะ
90% แท็กสวย แท็กสวยนะครับ แท็กสวย
อันนี้ขอชี้แจงนิดนึงพี่เผื่อ ชี้แจงนิดนึงนะครับพอดีบางคนเขาบอกว่ามันคือขยะญี่ปุ่นผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะผมคิดว่าสินค้าพวกเนี้ยมันจะเบาแรงเกษตรกรนะครับ เกษตรกรตอนนี้เขาใช้เสียมเอาโอ้โหพี่
เอาจริงๆนะเนี่ย ผมไม่ต้องพูดเยอะ FC ผมพูดหมดแล้วในไลฟ์
ผมไม่รู้ผมจะพูดยังไงเหมือนกันพี่
ไม่ต้องพูดเยอะ FC ผมพูดหมดแล้วขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุ
ขอบคุณทุกท่านเลย
ณนัทขอบคุณทุกท่านเลยที่ลงข้อมูลมาให้เรานะครับ เราไม่ต้องตอบ ขอบพระคุณต่อไป
ขายแล้วอีสกิตัวนี้ขายแล้วนะครับ
คุณลูกค้าที่ถามรถดำนะครับเอสภูมิใจนำเสนอตัวนี้ในราคา
ขายแล้ว
54,000 พร้อมใช้งานไปเลยสภาพบอกเลยสวยมากดำได้นะท่านบรรทุกได้500ท่านกดดำปุ๊บเทให้เลยปืด
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ
นะครับขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยเครื่องสับกิ่งไม้
รถ นี่ไงพวกนี้ก็พ่นยาทุเรียนได้นะครับข้างบนสูงประมาณ
แอร์บัสครับแอร์บัสครับ
6 เมตร สบายสบาย
อานิวแจ้งราคาแอร์บัสหน่อยครับ
ราคาตัวหน้านะครับ 75,000 บาทขับเครื่อง3ขับไม่ได้ มี3ล้อกับเครื่องแค่ล้อหลัง
ตัวนี้ขับ2ล้อหน้าเป็นล้อเป็นนะครับตัวนี้
ล้อหลังเป็นล้อตาย
ล้อหลังล้อตายแต่เดินได้
ไม่ใช่
นะครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่นิว
ตัวนี้ 75,000 บาทครับแล้วก็มีตัวนุช
แล้วก็ขับ 4คิวลิตร
ตัวนี้ 89,700 บาท
700ตัวนี้นะครับ500 ลิตรขับ4คิวลิตรปั๊มใหญ่ 89,700 เครื่องดีเซลจ้า ไม่ดีเซลเราไม่ให้นะจ๊ะ
ถ้าผม
อุ้ยสวัสดีครับขอบคุณมากคร
เคัรื่องสับกิ่งไม้มีนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ
บ
12,000 บาทแต่ไม่มีเครื่องนะครับพวกนั้นจะเป็นแค่ตัวสับอย่างเดียว
ไม่มีครับของเรามีเต็มที่เลย20
มี 20 นี่ใหญ่สุดแล้วพี่
ลิตรจ้ะ 15 20แล้วก็คุณอะไรเนี่ยเป็นนนอะไรเนี่ยบุญนนเครื่องมิตซูมือ2เรามี C45 2 สูบราคา 9,000 กว่าบาทเป็นเจ้าของได้เลย
ATV ไม่มีนะครับร้านอยู่ถนนบายพาสบางบ่อนะครับบางนาตราดกิโลเมตรที่27ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ มาไม่ถูกทัก inbox มาเดี๋ยวส่งไปแมปไปให้
ท่านหนึ่งถามว่าเรามีเครื่องรถโฟล์คลิฟต์ขายไหม
มีรถโฟล์คลิฟต์ครับ
มีรถฟลุกลิฟต์ครับเครื่องเปล่าไม่มีจ้ะ
อย่างนี้ซื้อเครื่องเราถามรถดีกว่า
ครับ
อ๋อเครื่องย่อยลูกมะพร้าวไม่มีนะครับของเราจะเป็นกิ่งไม้
ไม่มีนะครับ ได้แค่ประมาณนิ้วหนึ่งพี่ประมาณนั้น
ขอดูรถไถคูโบต้าคุณสุเมธ
รถไถคูโบต้าเหลือ 13แรงตัวเดียว
ผมแนะนำเลย คุณสุเมธเราเหลือ A30
13 แรง
125,000 ครับหรือว่า inbox เข้าไปก็ได้ผมบอกเลยสุดยอดนะจ๊ะ
ขอดูเครื่องตัดหญ้าเดินตามมีล้อขับเองหน่อยครับ
ราคา 12,500 อะไรนะอะไรนะ
เครื่องตัดหญ้าเดินตาม
เอาตัวท็อปไปเลย ให้ดูตัวท็อปเลย
มีเรือไฟฟ้ามือสองมีนะครับแต่เป็นไฟ110นะครับแจ้งไว้ก่อน ไฟ110ไฟญี่ปุ่นนะครับไม่มีไฟไทย
มาดูตัวนี้ครับ คนที่ถามรถตัดหญ้าผมเหลือตัวสุดท้ายเดินตามตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้คุณลูกค้าสนใจเอาไปเลยเดี๋ยวผมจะ present ครั้งเดียวนะจ๊ะ มาจ้า อ่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าดูตัวนี้นะครับ AM80 หน้ากว้างประมาณ90 เซนนะครับตัดแบบบดสับขยี้เครื่องยนต์เบนซิน7แรงขึ้นเลยนะราคาตัวนี้นะครับ 21,000 confirm การันตีความพึงพอใจแน่นอนนะจ๊ะราคา 21,000 ขอบคุณครับสวัสดี
21,000 นะครับ ร่ำรวยแข็งแรงน้องพี่แม็กขอบคุณครับ
FC พัทยาไม่ได้เจอกันนาน
สวัสดีครับ อ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันขออภัยด้วยนะครับพอดีเยอะมากใครอยากได้อะไรถ้าเราตอบไม่ทันรบกวนทัก
ขอบคุณคุณยุทธยา
inbox ไปเดี๋ยวส่งแคตตาล็อกมาให้ชมนะครับ
เอ้า
เครื่องปั่นไฟ110 220ก็มีตัวหนึ่ง10 kVA 54,000 บาทนะครับตัวนั้น เครื่องใส่ชิดอ๋อพี่เพชร ดูอันนี้ก่อนดูอันนี้
เอาไป
ดูไหน เครื่องสายตัวนี้นะครับ 15,000 บาทนะครับพร้อมใช้งานนะครับราคานี้ไม่ได้เอาไปอย่างนี้นะครับ หนัก
ตัวนี้เลยตัวนี้ขายเท่าไหร่นะ
15,000ครับ
15,000 ใครอยากได้เครื่องใสชิดไม้นะครับ
เบาๆ
15,000 ตัวนี้จะได้ใส่แค่หน้านี้นะ
รถเกี่ยวมีครับ
ใส่หน้านี้หน้าเดียวนะ
ได้ครับคุณเอก
ได้หน้าแนวนอนนะจ๊ะ
เดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะโทรจองนะครับเฮ้ยโทรจอง
เอาละ
โทรบอก
วันนี้คุณสิงโตประเดิมผมไปแล้วหนึ่งตัวคำถามคุณลูกค้าถามมาหลายท่านมากรถไถเดินตามมีหรือเปล่าครับรถตัดหญ้านั่งขับเราแจ้งไปแล้วนะครับส่วนรถไถเดินตามผมขอ present เจ้าหลังเต่าคันนี้ใครอยากได้
เฮ้ยพี่มีคนอยากได้เครื่องพรวนดินด้วย
เครื่องพรวนดินมี
สักหน่อยไปสักหน่อยไป
เครื่องพรวนดินมาทางนี้
ยังไม่ได้นำเสนอเลย
มา
เครื่องพรวนดินรีบนะครับอย่าให้ลง YouTube นะครับ
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าที่ถามมานะครับว่า
<laughs> มันจะไม่ทันนะพี่
เครื่องพรวนดินเป็นยังไง เครื่องพรวนดินนะครับมี2รูปแบบรูปแบบแรกเป็นแบบสายพานเครื่องแยกกับเกียร์
แบบสายพานนะครับ เหลือคันเดียวนะครับตอนนี้
มาอ้าวใครอยากได้เหลือ1คันนะ 129,000 บาทนะครับใครอยากได้ปิกาโลคันนี้เหลือคันหนึ่ง 129,000 บาทโอเค
มีโชว์ด้วยโชว์ด้วย <laughs> โชว์ด้วย
รถพ่นดิน2เพลามีครับคูโบต้าเนี่ยคันนี้ก็2เพลาแบบแท็กนะครับคูโบต้ายันมามี
นี่นะครับปั่นไฟที่บอกนะครับ200 โวลต์
เอาเลย
10 kVA ใช้เครื่อง 13 แรงดีเซลนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 54,000 บาท สำหรับตัวนี้นะครับ เครื่องพ่นยาราคา 4,500 บาท
หัวรถไถไม่มีครับ
ไม่มีนะครับตัวนี้ 4,500 เนาะเอ้ย 3,600 เอง
ตัวนี้ 3,600 ครับ
ตัวนี้ 3,600 ครับแล้วแต่ตัวมาเลือกได้เลยเพียบเลยพี่
ทีนี้พ่นยา high pressure บ้าง
high pressure ครับ
ใครอยากได้พ่นยา high pressure ดูเลย
นี่มารุยาม่า
ดูเลยมารุยาม่า
ตัวนี้ 6,600 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ใช้ปั๊มไฮมารุยาม่า3สูบนะครับ
ตัวนี้ตัวหนึ่งคูโบต้านี่มารุยาม่า2สูบก้านยาว สนใจไหมใครชอบแบบจาระบีเลี้ยงเอาไปเลยพร้อมใช้งานชอบตรงนี้พร้อมใช้งาน รถเกี่ยวมี
มี พาไปชมไป
เยอะแยะเลยรถขนสินค้าตีนตะขาบสีแดงที่ผมจองไว้มาหรือยังครับพี่เอสผมว่ายังไม่มายังไม่เข้าผมรู้เลยตัวเนี้ยยังไม่เข้ายังไม่เข้า
น่าจะยัง
น่าจะยังไม่เข้าถ้าเข้ารับรองคุณได้เป็นเจ้าของแน่นอนนะครับ รถดำนานั่งขับปะ รถดำนานั่งขับ คันยู เหลือประมา
ยาวๆเน็ตมาแล้วนิวใช้เน็ตนิวแล้วไป
ณ 4 คัน 5คัน
สวัสดีลูกค้าทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ
หลุดเหรอ
สนใจอะไรอยากได้อะไรสอบถามได้นะครับ
เม้นเลยเม้นมา
ดำนาตอนนี้ราคาเริ่มที่ 27,000 บาทนะครับตัวเล็กหมดแล้ว
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่าเหลืออะไรบ้าง
27,000 นี่น่าจะสีเขียวนี่มั้ง
สี แล้วก็สีส้มอ่ะสีส้มก็เหลือนะ
สีส้มก็27,000นี่หว่าแต่ไม่รู้ตัวไหน
20,000 กว่าบาทเหมือนกัน
อันนี้ต้องมาดูอีกทีนึง
ผมย้ำเลยตัวนี้ SPJ 400 ไปแล้วนะ
ผมได้ตัวไหนครับพี่โอ้ย TR70 เลยพี่
คุณสิงโต
TR70
ได้ TR70 เลยครับผมจัดตัวสวยให้เลยตัวนี้คูโบต้าเหมือนใน YouTube เลยนะครับใน YouTube มัน TR60
เครื่องแรงกว่าด้วย เครื่องแรงกว่าด้วย
ตัวนี้ TR70 รุ่นใหม่กว่านะจ๊ะคุณสิงโตครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมีคลิปให้ดู
เราก็แจ้งลูกค้าอีกนิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้าจองวันนี้นะครับลูกค้าจองวันนี้คิวตรวจเช็คถึงวันที่ประมาณวันที่10นะครับถ้าจองวันนี้นะพรุ่งนี้ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คิวเยอะมาก
เครื่องย่อยเศษไม้วัสดุมีไหมเครื่องย่อยกิ่งไม้มี
มี ราคาเริ่มที่12,000ครับ
ทีนี้ รถดำนานะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า
ไม่ได้ปล่อยมันเลย
รถดำนาตอนนี้เราเหลือมิตซูบิชิ1ตัว ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ดีวะนิว
มิซูไหน
โน่น 30,000 กว่าบาทตอนนี้
อีเซกิเหรอ
20,000 กว่าหมดแล้ว
อีเซกิ
อิเซกิอ่านผิดเว้ยนะครับตอนนี้นะครับผมอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ตัวนั้น 33,000ครับ
คุณกมลพรรถคุณกมลพรยังรอคิวตรวจเช็คอยู่นะครับรถเกี่ยว
ตัวนี้ 27,000พี่สีเขียวถูกสุด
ถูก
ตัวนี้สีเขียวพี่สีเขียว27,000
สีเขียว 27,000 เอ้ยสีเขียวขายแล้วไม่ใช่หรอ
ยังขายแล้วเหรอ
SPJ 400 ในไลฟ์ ใช่ป่ะหรือว่าหลุดจอง
ไม่รู้เหมือนกัน
นั้นดูไปก่อน
อ๋อยังไม่จองอันนั้นเป็นตัวข้างหลัง
อ๋อเหรอ
ใช่เขาไปจองตัวข้างหลัง
โอเค อะไรอะมารุยาม่า1 ตัวเอาคุณพยาว
ครับผม คุณพยาวรบกวนทัก inbox ไปอย่างนี้เลย มา
ให้คุณพยาวดูก่อน
ลายู มารุยาม่าเหรอ
ตัวนู้นแน่ มารุยาม่า
ตัวนั้น3,600นะครับ
เดี๋ยวให้เขาดูก่อน ให้คุณพยาวดู
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับสนใจอะไรอยากได้อะไรก็สอบถามกันได้หรือว่าถ้าผมตอบไม่ทันหรืออยากเห็นภาพชัดๆที่ไม่ใช่ในไลฟ์สดนะครับทัก inbox ไปได้ หรือว่ามาดูหน้าร้านก็ได้อยู่ที่ถนนบายพาสบางบ่อนะครับบางนาตราดกิโลเมตรที่27ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ
คุณพยาวครับ
นู่นก็ได้ไหมคิโอลิสก็มีนะ
ใช่ตัวนี้ไหม คุณพยาวครับถ้าใช่ พิมพ์โอเคให้หน่อย
โอเคแล้วแคปรูปไปเลยนะครับ
พิมพ์โอเคให้หน่อยใช่ตัวนี้ไหมคุณพยาวจองเครื่องฉีดยามา
มาลายู
ลายู
มีแต่มารุยาม่าพี่
มารุยาม่าถ้าใช่พิมพ์โอเคให้หน่อยครับกระบะคันขาวเท่าไหร่
กระบะ 130,000โดยประมาณนะครับ
130,000
ถ้าอยากได้ติดตามหน้า Facebook เลยมีเมื่อไหร่เราลงเมื่อนั้น
จ้า คุณพยาวพิมพ์โอเคให้หน่อยครับถ้าใช่ คุณพยาวพิมพ์จองเครื่องฉีดยามารุยาม่า1ตัวใช่ตัวนี้ไหม ถ้าใช่พิมพ์มาผมรออยู่นะ ผมรออยู่เราจะได้ไปที่อื่นพิมพ์คุณพยาวช่วยพิมพ์ให้หน่อยเราจะได้ไปตัวอื่นต่อครับ
ลูกค้าท่านอื่นอยากได้อะไรสนใจอะไรพิมพ์ได้เลยนะครับ รอบเมื่อกี้ไม่ทันจริงๆเยอะเกิน
จ้าเมื่อกี้โอ้โหตอบกันระหน่ำเลย
ใคร ตอบใครไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ
เครื่องเจาะดินไม่มีนะย้ำเลยเครื่องเจาะดินเป็นของใหม่
ของใหม่เอาไปเลย 9,800 หมื่นเหลือเงิน
ครับเครื่องเจาะดินนะครับ
นะ
ต้องเป็นของใหม่
คุณพยาว
ตัวนี้หน่อยไหมพี่
คุณพยาวไม่ตอบคุณพยาวพิมพ์ให้หน่อย
ตัวนี้ไหมพี่
ต่อไป
มันดียังไงพี่ตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอจ๊ะ ตัวนี้นะครับมันเขาเรียกว่าเครื่องสีข้าวแต่เครื่องสีข้าวกล้องนะเราบอกก่อนเครื่องสีข้าวกล้องนะครับไฟฟ้ามอไซค์เล็กมีไหมครับหลังไมค์
ขอดูเครื่องพรวนดินสองเพลา
ไม่มี ถ้าเป็นเครื่องพรวนดินสองเพลาไม่มีครับบอกเลย
มันจะเป็นเพลาเดียวหมดเลยนะครับ
ไม่มีครับ
โอเค คุณพยาวโอเคโอเคครับ
โอเคคุณพยาวมา
แคปรูปแล้วก็ทัก inbox ให้หน่อยนะครับตัวนี้ 3,600 บาทซื้อในร้านสดฟรีตรวจเช็คนะครับ เครื่องสะพายหลังเคียวตัวนู้นก็อยู่ 3,900 ถ้าเคียว
นับ1 ถึง 5นะคุณพยาว 1 2 3 4 5คุณได้เสร็จฟรีตรวจเช็คไปเลยคุณพยาว
แคปรูปให้หน่อยนะครับ นี่เคียวตัวนี้ 3,900 บาทนะครับ
ขอบคุณครับคุณวีโววีโว
เครื่องหว่านปุ๋ยถ้าหว่านปุ๋ยสะพายหลังตอนนี้ของหมดนะครับมีแต่พ่นปุ๋ยอย่างเงี้ยพ่นปุ๋ยเม็ดพี่มีแค่นี้เลย
ร่ำรวยนะน้องเอ็กนะ ต่อไปคูโบต้า95ราคาเท่าไหร่
คูโบต้า95ตัวไหนพี่
ส่งรูปให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
หาไม่รู้เหมือนกันตัวไหน
ไอ้คูโบต้า95 9แรงครึ่งเหรอ
ไม่มี
ถ้าเป็นดีเซลเดินตามมาไปเลย 39,000 40,000
มี 7แรงครึ่ง
ใช่ เครื่องฉีดยาสะพายหลังเคียวเท่าไหร่ 42,000
เฮ้ยเครื่องฉีดยา 3,600 3,900 ไปแล้ว
อ๋อเหรอ ตาตกใจเลย 3,600 3,900
อ่ะพาไปดูไถนานั่งขับ2ตัวนั้นนะพี่
ไป
เครื่องปั่นไฟแบบไดเชื่อมตอนนี้มี 9,900 บาทนะครับแต่เป็นไฟ100 โวลต์นะครับ แบบมีเชื่อมด้วย รถไถตอนนี้ด้านหน้าเหลือ2คันนะครับ2ตัวบนเลย15แรงกับ18แรง F155 15แรงราคา 12,500 บาทนะครับส่วนตัวบน F18 18แรงราคาอยู่ที่ 152,000 บาท
อ่ะเม้นมาพี่คุณลูกค้าทั้งหลายครับ
กลับเลขกันหน่อย เครื่องสีข้าวกล้องเท่าไหร่ครับ
30,000 36,000
อ้าวแล้วนี่คุณPower Steel คุณ Power Steel เป็นแฟนตัวยง
ลด 5% เอา
ถ้าพิมพ์จองในไลฟ์สดนะครับในไลฟ์สดเท่านั้นนะครับลด
มาเลยมาเลย คุณ Power Steel
5%
คุณพี่ Power Steel ครับเอสบอกอย่างนี้ คุณพี่ Power Steel ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ราคา 36,000 ใช่ไหม เอ้ย 33,000 เองโหจะเอาเกินอีกตั้ง
33,000
3,000 เอ้า
ไม่ตอนแรกอะขาย 36,000
อ๋อตัวนี้เลย 33,000 คุณ Power Steel ครับตัวนี้ผมบอกเลยเป็นรางถาดสไลด์นะเป็นถาดสไลด์ผมบอกเลยไม่ใช่ลูกโม่นะดีมากๆเหมาะกับงานบ้านเราตัวสีเป็นสีเข้ากล้องของเนี่ยเสร็จแล้วนะจริงๆลูกค้าจองแล้วแต่หลุดจองไป
ไฟ ใช้ไฟอะไรพี่
ไฟตัวนี้203เฟสครับ
บ้านเราใช้ไม่ได้ครับต้องใช้น้ำหม้อแปลง
ครับต้องใช้หม้อแปลงนะครับหรือว่าที่บ้านท่านมีหม้อแปลงอยู่แล้วคุณ Power Steel ผมแนะนำอย่างนี้พิมพ์จองให้เอสชื่นใจหน่อยจ้า
จบ คูโบต้า120ตัวไหนพี่
ไม่รู้อ่ะ
ตัวไหนดี รถเกี่ยวข้าวนะครับตัวนี้ขายไปแล้วแต่มีหลังร้านอีกนะครับถ้าอยากเห็นภาพรบกวนทาง
ไม่รู้อ่ะ 120 เนี่ย
inbox มาเดี๋ยวส่งแคตตาล็อกไปให้ชม
คุณยายสอน อยากได้รถเกี่ยวนั่งขับหรือเดินตามเจ้า คุณยายสอนบอกเอสหน่อยเจ้า แล้วอยากได้เดินตามหรือนั่งขับผมเอ้าคุณบาวเวอร์สติล 33,000 พร้อมใช้แล้วเนี่ยตัวเนี้ยพิมพ์จองให้ชื่นใจหน่อย
ตัวนี้สวย ดูรถไถหน่อยครับ
ดูแลไถหน่อยคุณเดชฤทธิ์
inbox มาดีกว่าพี่เดี๋ยวส่งแคตตาล็อกไป
inbox เลยมีหลายตัวเพราะว่าข้างนัอกเดินไม่ได้เดี๋ยวโทรศัพท์พังมันร้อนมาก
ช ดๆ มันร้อนแล้วมันดับนะครับรอบที่แล้ว
inbox เข้าไปเดี๋ยวบอกเลยนะครับตอนเนี้ย ล้อแท็กปิกาโลเหลือ1คัน 129,000 เหลือ1คันนะครับคุณเดชฤทธิ์แล้วก็ A30 คูโบต้า13แรง 125,000 บาทนะครับแล้วก็ยันมา15แรงนะครับดีเซล2เพลานั่งขับ 125,000 บาทผมเอาคร่าวๆให้ก่อนแล้วไป inbox เข้าไปนะจ๊ะ อ่ะต่อไปว่ามาค
สวัสุดีลูกค้าทุกท่านนะครับสนใจอะไรอยากได้อะไร
ณ
สอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
ลูกค้าครับ
ดีครับคุณชยาดา
เน สวัสดีครับคุณชัยดาคร
เสื้อถึงัยังไม่รู้เสื้อถึงยังคุณชยาดา
บ เอ้าคุณยายสอนนั่งขับอยากให้ไปดูแอโรสตาร์ คุณลูกค้าได้ของที่ต้องการหรือยังครับสนุกสนุกกันไปก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมมาช่วยคุยด้วย
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
คนนิจิวะ How are you
How are you
จัดไปเลย ที่ชอบอะ
เครื่องอะไรพี่
เครื่องเรือ
เครื่องเรือมีนี่ เดี๋ยวคุยกันได้พี่แป๊บหนึ่ง
คุณสายนิด inbox เข้าไปเรามีของมาตัวเดียวตอนนี้มีหลายท่านแล้วนะถามแท่นกลึงเข้ามาแท่นกลึงตัวล่าสุดเนี่ยยาวประมาณ3ฟุตนะครับหัวจับเป็นสารจับแท่นหน้าแท่นสวยราคายังไม่ทราบของอยู่ญี่ปุ่น inbox เข้าไปเดี๋ยวบอสส่งรูปให้ดู นะจ๊ะ
รถเกี่ยวข้าว
อาพาแอโรสตาร์
อยู่ที่ Aero Star อยู่ที่ AR 320อยู่ที่ 141,000
อ้าวคุณยายสอนเดี๋ยวเอสจะพาคุณยายสอนไปดูนั่งขับเจ้า
พาไปดูเกี่ยวข้าวกันดีกว่า
ร้านอยู่ไหนนิวจ๊ะ
ร้านอยู่ถนนบายพาสบางบ่อนะครับ บางนากิโลเมตรที่บางนาตราดกิโลเมตรที่27ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ยายสอนบอกเลยต้องการเลยค่ะจัดให้ คันนี้เลยคุณยายสอนไม่ต้องไป
มาผมลุยแดดเครื่องดับก็ดับ
มา คุณยายสอนครับตัวเนี้ยผมจะไม่พาคุณยายสอนไปดูตัวไหนเลยผมขอให้ดูตัวท็อปสภาพ 90% ผมไปเลยแล้วตัวเนี้ยข้อมูลเบื้องต้นบอกในไทยมีด้วยนะจ๊ะเผื่อจะดีมีอารมณ์อะไรคอย support ตัวนี้ โรสตาร์คุณยายสอนสนใจตัวนี้ชอบไหมจ๊ะในราคา 130,000 141,000 บาทครับ
141,000 บาทครับ
สวยคุณยายสอนผมบอกคุณยายสอนไม่ต้องไปเอาตัวอื่นแล้ว
กระป๋อ
A320 141,000 สภาพ 90% ครับคุณยายสอน
พร้อมใช้งานนะครับ
รับรองว่า ราคาหน้าครบของสวยงามมากคุณยายสอนดูเลย
มีไอ้นี่ด้วยมีสวิงไดเวอร์
สวิงไดเวอร์ 2แถวเลยนะ
ข้าวล้มไม่ต้องห่วงบอกเลย
เครื่องเจาะหลุมมีแต่มือหนึ่งนะครับ ราคา 9,800 บาท กระป๋อ 130,000ต้องรอจากญี่ปุ่นนะครับ กระบะดำ
ไดฮัตสุ130,000ครับ
ขับเคลื่อน4ล้อครับ
ขับสี่ดำได้ดำไม่ได้ไม่ขับสี่เราไม่เอาเข้า
แต่ต้องรอนะครับ ต้องรอจากญี่ปุ่นนะครับ เป็น pre-order ล้วนๆเลยนะครับถ้าเป็นกระบะ
ผมบอกเลย สนใจติดตามคุณยายสอนเวลาที่เหลือต่อจากนี้ผมจะไม่ไปไหนแล้วนะ
ดำ
สุดท้ายเราปิดที่คุณยายสอน คุณยายสอนครับ คุณเอสขอบอกอย่างนี้ครับคุณยายสอนมาถูกทางแล้วคุณยายสอนบอกว่าอยากได้เลยคุณยายสอนครับเอาแอโร่สตาร์คันนี้ไปเลย 141,000 เครื่องดีเซลคูโบต้าสภาพ 90% นะครับการขับเคลื่อนเป็นจอยสติ๊กคุณยายสอนจองให้เอสชื่นใจหน่อย
ตัวนี้อุ้มข้าวป่ะพี่
อุ้มจ้ามีบูมด้วยอุ้มด้วยบูมเทด้วยผมบอกเลยว่าเทพที่สุดในร้านแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้นะครับคูโบต้า KH 35 ราคาอยู่ที่ 144,000 บาทนะครับส่วน
บิลลิ่งขายแล้วครับบิลลิ่งรอเช็คอยู่ 48,000 มั้งราคา
เครื่องพ่นดินราคาเริ่มที่ 3,900 บาทถึง 6,900 บาทครับ
คุณยายสอน เอสร้อนนะคุณยายสอน
เอ็ดร้อนนะ
คุณยายสอนคุณยายสอนจ๋าตอบเอสหน่อย 141,000 เอสสู้ตายวันนี้คุณยายสอนว่ามาเลย เวลาจะหมดแล้ว บ่ายโมงครึ่งแล้วสุดท้ายขอเวลา10 นาทีกับคุณยายสอนนี่แหละ
ร้านอยู่ถนนบายพาสบางบ่อนะครับ บางนาตราดกิโลเมตรที่ 27 ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ
คุณยายสอนครับ
มาไม่ถูกทัก inbox มาเลย
141,000 คุณยายสอนคูโบต้าแอโร่สตาร์
เครื่องพรวนดินเล็ก
สวยมาก
ราคาเริ่มที่ 3,900 บาทถึง 6,900 บาทนะครับสำหรับเครื่องพรวนดิน
พิมพ์จองให้ชื่นใจอ่ะไปแล้วร้อน
ตัวนี้มีในไทยนะครับ
มีตัวนี้ผมบอกเลยคุณยายสอน
AR 320เนี่ย
ฮะ
มานี่ค่าตรวจเช็คเท่าไหร่พี่
โอ้ยค่าตรวจเช็คเอาไปเลย 2,500 ถึง 3,000 นะ
รถดำนาแบบนั่งขับราคาตอนนี้เริ่มต้นที่ 27,000 บาทนะครับ
27,000เป็นเจ้าของได้แล้ว
22,000 หมดแล้วนะครับ
22,000 ไปเบิร์ดแล้ว
เม็ดเกียง ตามนั้นนะครับ
เป็นไงล่ะครับราคาของผมราคา
ZX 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 ว่าไงพี่
มีแต่ของช่างเอสครับ 25,000 มาเอาไปเลย สตาร์ททีเดียวติดด้วย เอสอยากขายตอนนี้เอ็กกิ๊กเดือดร้อนอยู่กิ๊กขาดค่าเทอม <laughs>
มีตัวนี้นะครับ 27,000
ค่าเทอม 25,000 ฮะมาเอาไปที
ตัวนี้ คูโบต้าสีเขียวนะครับเขียวหรือฟ้าวะฟ้าเขียวเขียวนี่ครับ 27,000 บาทตัวด้านข้างเรนโบว์คูโบต้าเหมือนกันตัวนี้ 30,000 บาท
เคคุณยายสอนบอกว่าเคเดี๋ยวไปดูมาได้เลยคุณยายสอนถ้าคุณยายสอนตอบอย่างนี้เคเดี๋ยวไปดูกลับมาดูมีค่าตรวจเช็คนะจ๊ะ
ตัวนู้นอิเซกิ 33,000 นะครับ
ลองก่อนดีไหมอ่ะ
คุณยายสอนเอสบอกอย่างนี้นะครับ
แล้วแต่สะดวกเลยแล้วกัน
คุณยายสอนจองตอนนี้เอส confirm คุณภาพใช้งานได้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงในราคานี้ฟรีตรวจเช็คนะบอกคุณยายสอนก่อน 100,000 เนี่ย
ค่าส่งทาง inbox ไปเลยนะครับว่าอยู่จังหวัดไหนเดี๋ยวเราเช็คราคาให้
เดี๋ยวขอไลฟ์แป๊บนึงตามสบาย ฮะ
พี่เครื่องพรวนดินเครื่องพรวนดิน เครื่องพรวนดินดีเซลนะครับราคาเริ่มตั้งแต่ 20,000 นิดๆเองอ่ะตอนเนี้ย 20,000 นิดๆเองประมาณ6แรงก็มีนะครับ ถึงตัวนี้ 33,000 บาทมีไดสตาร์ทนะครับอิซากิ ถ้าเป็นยันมา
โบ
39,000 บาทเครื่อง 7.5 แรง
เจสกีดีซู เอาไปเลย
ซีดู
อ๋อ
ดีซูแล้ว
<laughs> ซีดูเฮ้ยถ้าไม่พูดอย่างนี้มันจะขำกันไหม
อ๋อ อ่ะตัวนี้ซีดูนะครับตัวนู้นเป็นของคาวาอีกตัวหนึ่งเป็นของโพลาริส
เอส บอกราคาไปหน่อยจ้า
ตัวนี้ราคา 59,700 บาทตัวนู้น 84,000 บาทอีกตัวหนึ่ง 60,000 บาทมีเทเลอร์ด้วย
อ่ะ ตัวนี้แถมเทรลเลอร์ไปด้วยนะไอซีดู 59,700 เนี่ย
แต่ว่าซิ่งคาวาเนี่ย
อันนั้นแถมแรงไปให้เลยเขาตัวแต่งของคาวาเขาเลย เข้าใจตรงกันนะส่วนคุณยายสอนเราไม่พูดอะไรแล้วเราไม่ไปไหนเรามาอยู่ตรงนี้คุณยายสอนจ๋า
เครื่องดีเซลมีไหม
แจ้งแล้วครับเมื่อกี้
คุณยายสอนจ๋า คุณยายสอนเข้ามาคุณยายสอนจะโดนค่าตรวจเช็คอีกประมาณ 3,000 บาทแต่ถ้าคุณยายสอนจองตอนนี้วางเงินจอง 30% ของราคาคุณยายสอนจะได้ full option ออกไปก็คือรถวิ่งได้ ทำงานดี
โรตารี่ 1.6 เมตร ไม่มีนะครับมีเมตร
เครื่องสูบเดียวมีรุ่นไหนบ้างยันมา
4 ยันตอนนี้มีแต่ยันมาแล้วพี่คูโบต้าหมดแล้ว
คูโบต้า
ยันมามี10แรงนะครับแล้วก็มี
ยันมามี 5 6
L6 L6 L4
4
L4
อ่ะ
L4 L6 มีนะครับโรตารี่มีเมตร
จ้า
40นะครับ
เฮ้ย จาก ลูกค้าก่อนจากกันนะกดแชร์กดไลค์ให้หน่อย คุณลูกค้า
เครื่องปั่นไฟ4จังหวะมีดีเซลนะครับราคาอยู่ที่ 54,000 บาทมีไฟ200 โวลต์ด้วย
เครื่องฉีดเคียวริสึราคาเท่าไหร่ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำบางตัวอยู่ที่ 4,200 นะ
ใช่ 3,900 4,200 4,500 ประมาณนี้นะครับ
ดู ZX ค่ะแหม
ทัก inbox นะครับ
อยากให้ดูอ่ะเดี๋ยว inbox เข้าไป คุณ inbox เข้าไปเดี๋ยวผมถ่ายรูปส่งให้ดู
ตัดจอถนนไม่มีนะครับ
ของผมเอง inbox เข้าไป
เรือท้องแบน
เหลือท้องแบนไม่มี
ไป
มีแต่ท้องเหลี่ยม
อันนี้เรืออะไรอ่ะอ้าวท้องเรือ
ท้องเหลี่ยม
คุณสุเทพนี่คนซื้อไอ้นี่นะเนี่ยอิสกิตัวนั้น
คุณสุเทพโอนไวผมบอกเลยไม่ต้องท้องแบนเอาท้องแหลมผมไปใช้เลยแต่อยู่ที่คุณสุเทพชอบแบตเตอรี่แบบไหนตัวบนเนี่ย
ใช่ ใช่
แบนแล้วเหรอมันเหลี่ยมนะมันจะเลียวๆอย่างเงี้ยเอาไว้ขับซิ่ง คุณสุเทพอ้าวเวลาที่เหลือนี้นะผมจะไม่เหลือให้ใครนอกจากคุณสุเทพแก๊งเดียวกับผมแก๊งโอนไวอันดับแรกเลยผมบอกเลยเรือไฟเบอร์อันนี้นะครับขายแยกกับเครื่องเรือเอาไปเลย 20,000
พี่ก็ถามว่าเจตสกีสภาพเป็นไงครับ
ผมให้ 80% เรามีคลิปลงน้ำ
ตอนมานะครับไม่ได้ให้ไปอย่างนี้นะพี่แบบเข็นไปเลยไม่ใช่นะผมไปทำให้ก่อนนะครับ
ไม่คุณจองเนี่ยเดี๋ยวพอคุณ add ไลน์เราเดี๋ยวเรามีคลิปลงน้ำให้ พอคลิปลงน้ำเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะเท่ากับเรือของท่านจะวิ่งได้อยู่แล้ว
ไปซิ่งโชว์ โทรไปคือบอรับ
ผมมีคลิปลงน้ำ
ไม่น่ารับทันครับตอนนี้น่าจะเยอะมาก
อ้าวคุณยายสอนโทรไปอีกคุณยายสอนโทรไปอีกครับผมบอกเลยคุณยายสอนรีบโทรเลยอย่าให้ใครปาดหน้าฮะโทรไปเลย
ฟิลลิ่งหมดครับ
บิลลิ่งตอนนี้ไม่มีของครับมีตัวเดียวขายไปแล้วกำลังเช็คอยู่นะ อ่ะคุณสุเทพครับเรือตัวนี้เป็นเรือไฟเบอร์แยกขายกับเรือนะครับแยกขายกับเครื่องเรืออย่างเดียวไฟเบอร์ไม่ผุไม่แตกไม่ร้าวนะครับเอาไป 29,700
กันชนแจ๊สไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่แต่ไม่ชัวร์ว่ะ
คุณสุเทพจ๋า
มีซีวิกอ่ะ
ส่วนตัวนี้
ไม่ใช่ GE นะครับ
นะคุณสุเทพ ตัวนี้ 69,000 พร้อมลงน้ำ
69,000 ร้านนะครับอยู่ที่ถนนบายพาสบางบ่อบางนาตราดกิโลเมตรที่27ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับมาไม่ถูกทัก inbox มาเลยเดี๋ยวส่ง map ไปให้นะครับ
มา เอาจากนี้นั่ง
เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วใครจะเอาอะไรมารีบเลยครับคอมเมนต์สุดท้าย 2 คอมเมนต์สุดท้ายเราจะพอแล้ว
ใครเม้นเข้ามาแล้ว ทีนี้เราจะตอบคอมเมนต์โดนๆของคุณลูกค้าแล้วมา เม้นเข้ามานะจ๊ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้หวยออกใครแชร์ขอให้ถูกวันนี้เลย นะครับอ้าว คุณลูกค้าครับทุกคำถามทุก request นะครับสินค้าต่างๆเนี่ยเราแจ้งไปแล้วเราอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับตอนนี้ปิกาโลนะครับล้อแท็ก 129,000 ตอนนี้เราเหลือยอดอยู่ 1 คันนะครับ
หนึ่งคัน A10 อ่ะ
A10 ตอนนี้หมด
ล้อแท็กตอนนี้คือเหลือคันเดียว
ล้อแท็กตอนนี้เหลือคันเดียวคุณลูกค้าท่านใดที่ถามเข้ามารถไถนั่งขับมีอะไรบ้างนะครับไปดูใน inbox เข้าไปเดี๋ยวส่งรูปให้ดูแต่ตอนนี้15แรงดีเซล 125,000 13แรงคูโบต้า A30 125,000 แล้วมีอะไรอีก
เยอะอะ ถ้า inbox มาง่ายกว่าพี่
นะจ๊ะอ้าวหมดเวลาเป็นที่สมควรแล้วนะครับเอาเชิญฮะสุดท้ายท้ายสุดนะครับวันนี้ทุกคำถามและเราก็มีคำตอบนะครับทุกราคาของตัวสินค้าถ้ายังไม่เข้าใจอะไรนะครับ inbox เข้าไปถามเดี๋ยวแอดมินเราจะบอกนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของนิฮอนโมโนยาร์ดไลท์แล้วนิวครับติดตามช่องทางไหนบ้าง
ติดตามนะครับตอนนี้เรามีเบื้องต้นนะครับ3ช่องทาง Facebook นะครับ Facebook ก็Facebook นี้เลยเก่าญี่ปุ่นนิฮอนโมโนนะครับ Line add มาได้นะครับที่ @นิฮอนโมโน แล้วก็มีYouTube นะครับ YouTube ชื่อว่าเก่าญี่ปุ่นนิฮอนโมโนแล้วก็มีนิฮอนโมโนภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษพิมพ์มาได้เลยพี่ภาษาอะไรก็ได้
พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ
โต้บอกว่า
แคปรูปไปเลยครับ แล้วก็มาจำ30%เดี๋ยวเราดูแลให้ครับ ตัวนี้ 3,900นะครับ
3,900จ้ะ
ตัวที่เราขายไป4,200นะครับ
เอา
เครื่อง 3 แรง
นับ 1 ถึง 5ไป
เครื่อง 3 แรง 3แรงมีเนาะ
รับ 1 ถึง 5 เครื่อง3แรง ตอนนี้เครื่องเบนซิน3แรงน่าจะมีอยู่ไหมเดี๋ยวจะดูให้เอา ล่ำลาเลยสรุปสุดท้ายนะครับขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์นะครับสรุปสุดท้ายวันนี้เราหมดเวลาของพวกเรานิฮอนโมโนยาไลท์เอสโค้ดนิวแล้วก็บอสของผมลาไปก่อนวันนี้สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์ให้เรากดแชร์ให้เราคอมเมนต์มานะครับ ใครสงสัยอะไรอยากรู้อะไรสามารถทัก inbox มาได้ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ